โอ้ combo เกิน combo เกิน combo เกินเฮ้ยเฮ้ย เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวยศนะครับในเซิร์ฟ เอ็ม ซี ขีดสิบ net นะครับผมยศนี้ก็จะมีชื่อว่ายศ Legend นะครับผมนะก็สำหรับของ Legend ครับเนี่ยก็จะเป็น ธนูครับผมพลังเจ็ดต่อยเจ็ดเปลวไฟเจ็ดไม่จำกัดครับผมสิบห้าทองครับอันนี้ก็เป็นลูกธนูหนึ่งทองครับ ดาบเพชรความคมห้าครับผมธาตุไฟสองครับอันนี้เป็นเก้าทองครับใช้เก้าทองนะอีเตอร์เพชรครับผม ประสิทธิภาพสองครับผมหนึ่งหนึ่งทองครับอันนี้รองเท้าเพชรคงกระพันสามผมห้าทองครับหมวกเพชรคงพันสามห้าเหล็กครับผมอันนี้เสื้อเกราะเพชรไม่ไงช้าผมสามเหล็ก กางเกงเพชรไม่ไงช้าครับผมสามเหล็กสามเหล็กนะฮะเออ ที เอ็น ที สี่เหล็กนะครับผม obsidian ครับผมแปด diamond อันนี้ iron ครับผมสิบหก diamond อันนี้ gold หนึ่ง diamond นะครับผมก็ เวลาเราจะแลกเป็น gold เนี่ยเราต้องใช้หนึ่ง diamond ใช่ไหมครับของยศ Legend เพราะฉะนั้นเราก็แลกของนี่เลยนะฮะ ของพรีเมียมนะฮะเออหรือว่าของฮีโร่ก็ได้นะครับผม นะฮะ โอเคผมขอแลกของรอแป๊บ บอกเลยโคตรโหดอะ Legend อะ ถ้าคนเล่น Legend เป็นนะครับ เออเล่นเขาเรียกว่าแบบ คนเล่นมีมีฝีมือนะฮะเออก็สามารถ ตบเขาเรียกว่า ตบ Supreme ได้เลยนะครับผมทุกคนนะโอเคครับต่อไปกันเลยนะครับขออภัยในเสียงคีย์บอร์ดด้วยนะครับหรือว่าเสียงเมาส์นะครับ อุ้ยอุ้ย เทียบ ผมบุกสีแดงเลย อุ้ย แพ้ละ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  แพ้ละแพ้ละสวยเคลียร์ทุกคนมาต่อ ถึงแตกครับ แตกครับ เนี่ยผมนี่ก็คือเวลาแป๊บเดียวนะครับสามารถทำได้ขนาดนี้แล้วครับเดเจนนะครับแต่ว่า ถ้าเราเจอ Supreme ก็อาจจะตึงหน่อยครับแต่ว่าสามารถสู้ได้แน่นอนครับที่ผมถ้าคุณมีฝีมือนะฮะ สุฟาร์มครับตอนนี้ได้ธนู นี่ก่อนนะครับธนูพรีเมียมนะฮะ แต่ถ้าผมจะไม่รีวิวให้แล้วกันนะครับสำหรับธนู นี่นะฮะ ธนูอะไรอ่ะธนูเจนนะให้ทุกคนไปลองเองแล้วกันเออแม่งแม่งแรงมากโอ้โห ยอดเลยอ่ะคือ สู้ Supreme สู้ Dark Supreme อาจจะไม่ได้ครับแต่ว่า ถ้าเรายิงแม่นก็แน่นอนนะครับผมสู้ได้นะ แต่ครับนี่ของที่ <laughs> สองที่จบนะครับโอเคมานี่ก็มีแค่นี้ครับผมสำหรับ Legend นะครับในนี้ก็ ต่อไปเราก็มาดูในสกายวอล์กกันเลยนะครับโอเคนะครับผมนะสำหรับยศ Legend นะครับในเซิร์ฟ นี้นะฮะอืมก็จะ มีเป็นอันนี้นะครับผมนะ อ่าทุกอย่างครับเกราะ enchant หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกหมวกเหล็กครับผมเกราะ diamond นะฮะกางเกงเหล็กครับผมรองเท้า diamond นะฮะต่อไป item นะครับผม ก็จะมี อ่าดาบดาบเหล็กนะครับผม enchant นะฮะเงินช้าเดินไกลครับธนู เออเดี๋ยวไปดูเลยช้าแล้วพูดช้าโอเคเนี่ยมีของประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็มีมีกระโดดสูงด้วยนะ ไปความ คือเขาเรียกว่าสกายวอลเนี่ย ตอนนี้สกายวอลของเท่าเทียมแล้วนะครับตอนนี้ของค่อนข้างเท่าเทียมแล้วคือทีมดีเจนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เด็กแบบโนแรงก็เท่าเทียมแล้วนะเพราะว่า แต่ว่ามันมันจะใช้เวลาครับเวลาฟาร์มมันใช้เวลานะครับแค่นั้นแหละ นี่ครับ enchant หมดนะฮะ อย่างที่บอกครับเกาะเพชร เกาะของ regen อะ enchant หมดนะฮะ ฟาร์มต่อเลยครับ โอ้ สองอันแล้วครับ Notch Apple ตรงนี้มันจะมันจะไม่ไม่เหมาะตรงที่ Notch Apple เนี่ยแหละครับมันโกงไป นะคนที่ไม่ได้ Notch Apple คือแบบฟาร์ม Notch Apple ไม่ทันอะไรเงี้ยก็แพ้ไปแล้ว เวลาโคตรเร็วก็จบแล้ว เอ้ยแต่แต่จะโดนตีตรงนี้ไม่ได้นะ <laughs> แต่ แต่จะโดนตีตรงนี้ไม่ได้นะ มาขอตั้งใจเล่นก่อนนะเดี๋ยวแพ้ไม่อะไร ยับมา ผมแตก เวลากินเอาแอปเปิ้ลก่อน อุ้ย กระเด็นไกลนะฮะ โอ้โหโอ้โห combo เกิน combo เกิน combo เกินเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท้อว่ะทุกคน เฮ้ย ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ก็มีนี่ Survival Game นะแต่ว่ายังไม่เปิดโอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้ สั้นนะครับสั้นมากนะฮะก็ ผมรีวิวยศที่กินแค่นี้นะครับผมก็ ลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็กดกระดิ่งให้ด้วยครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ